มาแล้วลูกจ๋าโช้คแก๊สซี่ที่หนูอยากได้นะครับผมจากคลิปดีมน้อยที่ผมทำมาหลายๆคลิปนะครับเพื่อนๆอยากให้ผมบอกว่า อยากให้พี่เบลใส่โช้คแก๊สซี่นะครับผมใส่แล้วแบบสวยเลยนะครับผมจัดไป นะครับผมโช้คแก๊สซี่ตัวแข่งปรับ rebound นะครับผมขอบคุณบริษัทแก๊สซี่ด้วยนะที่ส่งมาให้นะครับผมใครสั่งซื้อก็นี่เลยเพจที่หน้าจอตรงนี้เลยนะครับผมตัวนี้เป็นโช้คแก๊สซี่สีดำความสูง320นะครับ นะครับผมตัวนี้สูง320นะครับผมเป็นตัวแข่งนะครับผมเขียนว่าไทเทเนียมดำรถแข่ง นะครับผมแต่ตัวนี้ได้สปริงสีดำมาซึ่งสปริงสีดำตอนนี้ผมมองว่า มันน่าจะมืดกับรถนะแต่ผมมีสปริงสีน้ำเงินนะครับผมแต่ว่าไอ้สปริงดำเนี่ยมันเป็นสปริงตัวแข่งนะครับผมซึ่งมันจะเขาเรียกว่าอะไรจริงๆงั้นผมว่ามันต้องเรียกว่าห่างนะมันต้องเรียกว่าห่างกันหมดนะครับผมคือมันสปริงมันเหมือนกันหมดเลยนะครับผมแล้วก็คราวนี้สปริงที่ผมจะเปลี่ยนเนี่ยมันเป็นสปริงหลังถนนนะผมมันจะมีถี่แล้วก็ห่าง นะครับผมมันรู้แล้วแต่คนจะเรียกนะครับเรียกยังไงนะครับแต่เอาที่เราแบบเข้าใจแล้วกันนะครับผมโอเคนะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาจัดให้กับดีมน้อยแล้วเดี๋ยวเรามาใส่ arm สแตนเลสนะคมนอตซิ่งกันด้วยนะครับผมเข้าไปดูสินค้าดีกว่าครับผมไป นี่เลยนะครับนี่คือสิ่งที่เราจะใส่กันในวันนี้นะผมอันนี้ arm สแตนเลสนะครับผม1,000,000%ของนาคมนอตซิ่งนะครับตัวนี้เป็น arm สแตนเลสนะครับ บูทโพลียูริเทนนะครับตัวนี้คือแข็งมากมันก็เป็นธาตุของพลาสติกชนิดหนึ่งนะครับผมแต่คือว่าแข็ง นะครับผมตัวนี้สนนราคาที่ 3,500 บาทนะครับผมนักคมขายหน้าร้านนะครับตัวนี้นักคมขายอยู่ 3,500 บาทแล้วก็มีสเปคให้เลือกนะครับเวฟ100 110 ไอปาวานอะไรเนี่ยคือมีหมดเลยนะครับแต่ว่าผมบอกนะคมว่าเอาเป็นสเปคเวฟ125นะครับแต่ว่าไม่ต้องใส่บังโซ่นะครับซึ่งไม่มีหูบังโซ่เห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นดี นะครับเดี๋ยวเราจะไปใส่กัน นะครับตัวนี้ก็มีตัวตั้งหางปลางานกึ่งมือมาด้วยนะครับผมนี่เลย นาคมนะครับผม Swing Arm Made of Super Strong Stainless Steel นะครับชัดเจนแล้วก็หูโช้คเนี่ย ไม่เหมือนชาวบ้านเลยนะหูโช้คจะเหมือนกับ arm เดิมเวฟ125อะไรแบบนั้น นะครับผมแล้วก็มีตัวแปลงมาด้วยนะครับตัวนี้จะเป็นตัวแปลง นะครับตัวนี้เป็นตัวแปลงเพื่อใส่กับแกนเดิมดีมนะเพราะว่าแกนเดิมดีมเนี่ยมันเล็กนะครับมัน10มิลนะครับนี่เดี๋ยวจะใส่สวมเข้าไว้ในนี้นะครับอ่ะแล้วก็ตัวนี้เป็น โช้ครถแข่งนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าสปริงเขาเรียกว่าอะไร ผมจะมองว่าห่างนะแต่บางคนบอกว่าเขาจะเรียกว่าทีนะครับ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้คือสปริงจะเท่ากันหมดเลยเห็นไหม นะครับตัวนี้สูง320มิลนะครับผมแต่เพื่อนๆดูสปริงเจ้าตัวนี้เห็นไหม มันจะไม่เหมือนกันตรงนี้จะทีแล้วก็มาห่างนะครับผม แล้วก็อย่างนี้เราจะใส่ลง เอาไม่ใช่อันนี้มันจะเอาขึ้นบนนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันแล้วก็มีหูมาด้วยเดี๋ยวดูว่าถ้าโช้คมันต่ำเกินเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหูตัวนี้ด้วยนะครับผม นี่เลยนะครับหลังจากนะครับผมเราต้องอัดบูทไหมเพื่อนๆจะเห็นว่า ตรงนี้จะมีบูทอยู่เห็นไหม เห็นไหมชัดเจนไหม นี่นะครับ ตัวที่เราเห็นเลดนี่แหละนี่ก็คือบูทในนะครับเพราะว่าเราใช้แกนเดิมดีมนะครับ ซึ่ง arm ตัวนี้มันเป็น arm เวฟ นะครับซึ่งถ้าเราใส่เข้าไปอ่ะมันจะหลวมนะครับเราเลยต้องใส่บูทตัวนี้ เข้าไปนะเพื่อจะใส่แกนเดิมได้ก็แค่นี้ก็คือจบเลยนะครับเราก็สามารถใส่ เข้าไปในดีม100ได้เลยนะครับแต่ว่าเพื่อนๆที่บางคนเขาใส่กันบางทีเขาก็ไปใส่ arm ดีม125หรือว่า arm เวฟ100เก่านะครับแกนมันเท่ากัน นะครับซึ่งมันจะสามารถใส่ได้เลยนะครับแล้วก็โช้คนะครับอ่ะอันนี้เปลี่ยนสปริงให้ดูแล้ว1อัน นี่นะครับอันนึง อันนี้คือ สปริงกันใหม่ เพื่อนๆจะเห็นสังเกตเห็นว่าสปริงจะไม่เหมือนกันเลยนะครับซึ่งตัวนี้ สปริงตัวนี้จะแข็งกว่านะครับเมื่อกี้ช่างอาร์มบอกแล้วว่าสปริงสีดำแข็งกว่านะครับเพราะว่ามัน เนี่ยเหมือนก็ตามรถแข่งอะเนาะสไตล์รถแข่งอะตัวนี้มันก็คือมันจะแข็งกว่านะครับซึ่งตัวนี้จะนิ่มกว่านะครับนิดนึง อ่ะโอเคนะครับเลยเดี๋ยวเราจะพอเราใส่ไปในรถเนี่ยเดี๋ยวเราจะรู้เลยว่ารถมันต่ำไหมถ้ารถมันต่ำมากนะครับเราจะ ใส่หูตัวนี้แล้วก็ไม่ต้องปรับสูงนะครับหรือว่าถ้าตัวนี้ปรับได้ แล้วมันอยู่สวยพอดีเราก็ตัวนี้ไม่ต้องใช้ นะครับตอนนี้ก็ ช่างอาร์มก็กำลังรื้อช่วงล่างแล้วนะครับ ยากไหมครับพี่อาร์ม
ไม่ยาก
ไม่ยากนะครับ <laughs> ประมาณนี้ก็รื้อล้อนะครับรื้อโช้ครถโช้คพวกนี้ ถอดง่ายนะครับถอดน็อต4ตัวโช้คหลุดเลยนะไม่ต้องถอดชุดสีแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะชนตรงนี้หรือเปล่าเดี๋ยวถ้ามันชนตรงนี้พี่อาร์มต้องปาดตรงนี้นะครับคิดว่านะนี่นะครับพอใส่ arm นะคมเข้าไปก็อยู่ประมาณนี้เลยนะครับก็ เดี๋ยวรอใส่ล้ออะไรดูก่อนนะว่ามันจะต่ำหรือเปล่าแต่มันต่ำเดี๋ยวเรามาปรับตรงนี้ได้ นะครับประมาณนี้เลย arm สแตนเลสนะครับ
ต่ำดิ
ฮะ
ต่ำดิ
ต่ำป่ะพี่
ใช่
จริงเหรอ
ยิง
ไม่ได้เราใส่ล้อไปก่อนแต่ว่าไอ้หูเดี๋ยวเราเปลี่ยนได้
เนี่ย
เท่ากันไหมพี่กับโช้คเดิม
ไม่ตัวเริ่มยาว
ไหน
กว่า
ดูหน่อย ไม่เอาโช้คนะเทียบก็พออ๋อ เยอะไหม
อืม
อ๋อประมาณสัก10 มิลน่าจะได้ โอเค แล้วก็เราค่อยปรับเอาแต่ถ้าปรับแล้วมันไม่สวยก็เดี๋ยวเปลี่ยนหูเลย นะครับ ก็ประมาณนี้เลย เห็นไหม โช้คน้ำเงินนะครับตามที่เราเพื่อนๆต้องการนะจัดไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับโซ่ครับ ไม่ถึงนะครับถูกเปลี่ยนใหม่ นะครับเอา108ข้อมาแต่คิดว่าน่าจะ เหลือ แน่นะครับเพราะ arm ตัวเนี้ยเนี่ย arm เนี้ย มันสั้นนะครับมันสั้นกว่าแล้วก็เปลี่ยนยึดดัมเปลี่ยนก้านเบรกใหม่นะครับรอบนี้เบรกดีเลย ถึงไหมยังถึงนะ ตัดประมาณกี่ข้อ3ข้อ
ประมาณ4ข้อ
3-4 ข้อโอ้รอดไปดีนะที่เอา108ข้อมาเห็นไหม วันนี้โช้คก็ผมเปลี่ยนหูแล้วนะผมเปลี่ยนหูโช้คแล้วนะเพื่อนๆจะเห็นว่า ตรงที่หูโช้คตรงเนี้ยเห็นไหมมันจะมีร่องตรงนี้ระหว่างนะครับ ก็คือ เอาง่ายๆคือสมมุติถ้าเราสั่งโช้คพวกนี้แล้วเราไม่อยากให้มันชนบังโซ่คุณก็บอกว่า ผมอยากได้โช้คที่หลบบังโซ่นะครับแล้วเขาจะให้หูโช้คตัวนี้มานะครับเพราะว่าช่วง rebound อะไรตรงเนี้ยมันก็จะไม่ชนบังโซ่นะครับ นะครับผมบางคนถามนะใส่โช้คแกสซี่ชนบังโซ่ไหมก็นี่แหละ นะมันอยู่ที่หูตัวนี้ นะครับก็ประมาณนี้ก็โช้คตัวนี้มันสูง320นะครับแต่ว่าไอหูเนี่ย มันสูงกว่าหูธรรมดาประมาณเกือบ10 มิลนะครับก็ตอนนี้ถ้าให้เทียบโช้คนี้ก็สูงประมาณ330แล้วนะครับแต่ว่าโช้คเรามันจะนอนไปนิดนึงนะครับก็พี่อาร์มแปลงให้แล้วนิดนึงเพราะว่ามันชนอะไรนะครับพี่อาร์มชน
ชนไอโห
ไอหูที่แบบเอาท้ายเป็ดเสียบนะครับก็คือตัดทิ้งไปนะครับแต่ว่าไอเนี้ยไม่ชนนะพี่อาร์ม
ครับ
อันนี้ไม่ชนนะครับนี่คือฝั่งซ้าย นะสมมติดูฝั่งขวาของเรา ฝั่งขวาก็ ประมาณนี้นะครับถอดท่อออก นะครับเปลี่ยนก้านเบรกใหม่ยึดดัมใหม่จบ นะครับแล้วก็ใส่กันช้ำ1ตัว นะครับแล้วก็เดี๋ยวแกนล้อต้องเปลี่ยนใหม่นะเพราะว่า แกนล้อที่น้าคมใส่ให้วันนั้นนะครับมันเป็นแกนล้ออาร์มิเนียมนะครับซึ่งอาร์มิเนียมเนี่ยมันจะหนากว่าเดี๋ยวน่าจะต้องเอาเป็นแกนล้อของปาวาน เติมปาวานนะถึงจะใส่ได้นะครับประกอบกับแล้วจะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมต้องไปเปลี่ยนแกนล้อ นะครับเปลี่ยนเป็นแกนล้อ หลังปาวานนะครับเพราะว่าแกนล้อตัวเนี้ย มันเป็นของ มีเนียมนะครับเนี่ยเพื่อนๆจะดูว่า ไอ ดูตรงนี้ก็รู้แล้วนะครับซึ่งตรงนี้มันหนากว่าของ นี่เห็นไหมดูความหนาคนละเรื่องกันแล้ว นะครับจริงๆแต่เราไม่เปลี่ยนก็ได้นะแต่ว่าเราต้องมาลองอันนี้พยายามเอา ลูกปืนลองให้นะฝั่งนู้นมันลองไม่ได้เดี๋ยวมันจะชนท่อ นะหมุนได้ด้วย
เงินลื่น
<laughs> นะครับอาร์มตัวนี้นับนะคมมีทั้งใส่บังโซ่แล้วก็ไม่ใส่บังโซ่นะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆถามว่าแล้วอาร์ม125ตัวนี้ จะไปใส่บังโซ่เดิม125ได้ไหมใส่ได้ครับ ลูกของนคมใส่อยู่นะครับอาร์มตัวเนี้ย นะครับแล้วก็แกก็ใส่บังโซ่เดิมได้เลย นะครับมันลงกันนะอาร์มปาวานคืออาร์มตัวเนี้ยมันจะเป็นทรงกล่องแบบปาวานนะครับของนคมจะทำเป็นทรงกล่องแบบนี้หมดเลยนะครับ110i เวฟ100เวฟ125เวฟปาวาน นะครับจะแบบนี้หมดเลยหูโช้คก็แบบนี้เลย นะหูโช้คมันจะไม่ใช่เป็นหูคู่แบบนี้ นะครับอันนี้คือเหมือนที่เขาทำกันนะนาคมถามนาคมแล้วนาคมเขาไม่ทำนาคมแกทำแบบนี้นะครับก็คือทำเหมือนเป็นทรงเดิมของ125ทรงเดิมเวฟอ่ะใช้คำว่าทรงเดิมเวฟดีกว่า นะตอนนี้ล้อหลังก็ลื่นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ดูเรื่องนะครับตอนนี้เบรกอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ หางปลาไม่น่าจะหลุดใช่ไหมพี่อาร์มแบบนี้
ไม่หลุด
ไม่หลุดนะ
ล็อกไว้แล้ว
ล็อกไว้แล้วนะไปคิดเอาแล้วกันนะครับจริงๆอาร์มถามว่ามันแพงไหมมันของบางอย่างมันใช้คำว่าแพงไม่ได้ นะครับเราใช้คำว่า ราคาสูงดีกว่านะครับเพราะว่าอาร์มพวกเนี้ย ถ้าเป็นอาร์มเจ้าดังๆที่อยู่ในประเทศไทยก็อยู่ที่1,000 กว่าบาทแล้วนะครับแต่ว่าข้อเสียของพวกเนี้ย เหมือนถ้าผมใช้อ่ะคือพวกเนี้ยไอ้พวก ไอ้หูพวกเนี้ยมันจะขี้หักนะครับแล้วพวกบูทด้วย นะครับอันนี้ผมไม่ได้อวยของนาคมนะครับไม่ได้อวยแต่ว่ามันจริงๆนะครับวานผมใส่อาร์มสำนักดังอยู่สำนักหนึ่งนะครับ3ตัวแล้ว นะครับในระยะเวลา3ปีนะครับผมเปลี่ยนอาร์มไป3ตัวแล้ว นะครับเลยว่าเดี๋ยวถ้าอาร์มตัวนี้ใช้ดีนะครับเดี๋ยวจะสั่งมาใส่วาน300ด้วย โอเควัยรุ่นเสร็จแล้วนะครับตอนนี้นะครับส่วนที่เราทำกันในวันนี้นะครับผมหนึ่ง นะครับเพื่อนๆก็เห็นกันดีนะครับนั่นก็คือ โช้คนะครับผมเปลี่ยนเป็นโช้คแกสซี่ตัวแข่งแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นสปริงหลังถนน นะครับผมขอบคุณเพจแกสซี่มากครับผมที่สนับสนุนโช้คให้ช่อง Bell Ksr นะครับผมแล้วก็สวิงอาร์มสแตนเลสนาคมน็อตซิ่ง นะครับผมบูทโพลียูรีเทนนะครับผมใช้ไปเลยนะครับยันลูกบวชแน่นอนนะสวิงอาร์มตัวนี้ นะครับผม งามๆเลยนะครับตอนนี้ก็ดีใจมากนะครับล้อไม่ติดพื้นแล้วนะครับ สามารถหมุนได้แล้วนะครับนี่เป็นไง จากคลิปก่อนๆหมุนได้แต่ยังไม่ค่อยลื่นนะครับรอบนี้ช่างอาร์มจัดให้แบบลื่นเลยนะครับ นะฮะนะแล้วก็นี่น็อตนี้เพิ่งซื้อไปอีกคู่หนึ่งนะครับแกนล้อเดี๋ยวเราไว้ค่อยเปลี่ยนกันมีกันช้ำ ด้วยสแตนเลส1อัน นะครับ นี่เลยสภาพโดยรวมประมาณนี้เลยนะครับ งามอ่ะ นะครับแล้วก็อันนี้ผมหมุนไป2รอบ นะครับแล้วก็เจ้าหูนี้ก็เปลี่ยน แล้วก็มี rebound นะผมหมุนไป9กิก นะครับหมุนออกไป9กิกนะครับตอนนี้ rebound ได้นะความแข็งก็ได้อยู่ประมาณหนึ่งอันนี้คือปรับสำหรับนั่งคนเดียวนะครับแต่ว่าถ้านั่ง2คนนะครับต้องปรับให้แข็งกว่านี้นะเพราะว่าเดี๋ยว ซุ้มล้อนะครับจะชนบังโคลนเอานะครับเนี่ยบังโคลนตรงเนี้ยนะมันจะไม่ลึกมาก นะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ขอบคุณช่างอาร์มด้วยนะครับที่สละเวลาทำให้นะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็สนใจสั่งซื้อนะครับผมโช้คแกสซี่นะครับผมอยู่ที่เพจตรงนี้เลยนะครับผมเพจแกสซี่นะครับทักไปได้เลยนะครับแล้วก็สวิงอาร์มสแตนเลสนาคมนะครับไปที่เพจนาคมเลยนะครับคือเพจตรงนี้เลยนะครับผมไปแล้วผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ